พี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาหาเห็ดพี่น้อง มื้อนี้แม่นมื้อบุญสงกรานต์เนาะมื้อวันที่สิบสี่เมษาแต่ว่าเห็ดออกก็เลยมาหาเห็ดฮอดบ่ได้ไปหลิ้นซ้ำพี่น้อง แล้วเฮาก็เห็นแล้วเนาะ นี่นี่นี่ วู้ มีคนเอิ้นมาพี่น้อง อืม มาพอแล้วพี่น้อง มาพออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้งามเห็ดเป็นแว่นอยู่เด้ กระเทียหาพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วดอกหนึง งามแห้งตัวนี้ ตัวนี้งามแห้งตัวนี้เห็ดตะมุ หมุนเลย หมุนอุ้ยปุ้ยเลย โอ้มีบ่งกีนำ นี่มาเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เป็นติ่งแล้วก็มีพี่น้อง อีกแล้วนี่ แต่ติ่งมันพี่น้อง ตะมุมันตัวนี้ ตะมุมันอยู่ อืม อืมอืม อืม อืม พอหมูมันเด้อนี่นี่เด้อ พอหมูมันได้งาม โอ้ยพอดีพอได้มาเหยียบมาเป็ดขลอพี่น้อง เหยียบเป็ดขลอ โอ้ได้หลายดอกเตะพี่น้องเอ้ย เปียดพอกแกงก็ได้นี่ได้ เอ้าตัวน่ะ ตีลังกาเลยพี่น้อง เขี่ยมาพ่ออีดอกหนึ่งพี่น้อง งาม ตะบุอยู่ มาเห็นเลยพี่น้อง
คือสัตว์เขียว
สองดอกสองสามดอก
เพิ่มลาย
งาม นี่เลยพี่น้องดอกหนึ่ง นี่พี่น้องสองดอก
ใส่ ไม่ใส่
มาเห็นนี่แหละพี่น้อง เห็ดหน้าหมอ สามดอกเนาะ เขี่ยหาเบิ่งใบตองพี่น้อง